เรามาชมกล้วยใต้นะคะ หรือเมาะมานิดนะคะ กล้วยของมาเลเซีย ไขมันหวานนะคะ หรือเมาะมานิดนะคะ รอบนี้จะถ่าย วิดีโอให้ถึง3 นาทีนะคะ เพื่อลง YouTube เนี่ยค่ะ ลักษณะหน่อ หรือเมาะมานิดนะคะ กล้วยจากมาเลเซียนะคะ นี่ลักษณะปีค่ะ ตระกูลกล้วยไข่นะคะหรือเมาะมานิดค่ะ กล้วยไข่มันหวานนะคะ ลักษณะปี หวีก็จะมีประมาณนี้ ต้นไม่ใหญ่นะคะ เล็กๆ หน่อลูกหน่อไม่หวงหน่อนะคะ หลายหน่อ บางกล้วยบางพันธุ์หวงหน่อ แต่พันธุ์นี้ไม่หวงนะคะ นี่ค่ะ เลยถ่ายเก็บไว้ให้ดู ประมาณนี้นะคะ อันนี้คุณนกกินไปแล้วนะคะ ส่วนนี้ <laughs> ปลูกแล้วปล่อยค่ะ จนกว่านกกินถึงจะตัด ให้รู้ว่าสุกแน่ค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายไว้ให้ดูก่อน ที่เพื่อนๆจะได้รู้จักแต่ละสายพันธุ์นะคะ ว่าเป็นอย่างไร ลง YouTube ให้ดูนะคะ เป็นยังไงแต่ละสายพันธุ์ อันนี้ถ้าทันก็จะมี ผลและภาพ บางทีก็มีแต่ต้นนะคะ เพราะนกกินไปแล้วก็เก็บภาพไม่ทัน แต่ตอนนี้เราจะพยายาม เก็บภาพให้ทันก่อนที่นกจะกินนะคะ มันก็จะประมาณนี้ว่านกกระรอกหนู มีครบค่ะ สวนแถวนี้ <laughs> มีทุกอย่างเลย จะบอกว่าปลูกอะไรก็จะดูแลยากนิดนึง เพราะว่า มันเยอะอะค่ะ นี่นะคะ ลักษณะของเลอเมาะมานิดนะคะ ไม่ได้มาสวนหลายสัปดาห์นะคะ พอดีทำงานด้วย นานๆจะมาถ่ายที ก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่า โอ้ยยุงกัด ว่ากล้วยอะไรเป็นกล้วยอะไรค่ะ เวลาถึงจะถ่าย แต่ถ้ามาถูกช่วงวันที่ ต้นโดน อะไรกินไปแล้วก็จะไม่เห็น ลูกมันนะคะ ก็จะเห็นแต่ต้น เพื่อนก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เราจะ ถ่ายให้ดูยุงเยอะค่ะ เด็กๆมานี่ต้อง นี่ขนาดฉีดยากันยุงนะยังกัดเลยค่ะ พ่นสเปรย์แล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้ชมเรือเมาะมานิดนะคะ กล้วยมาเลเซียค่ะ ไขมันหวานค่ะ นี่ค่ะ ลูกเป็นอย่างนี้ เราจะ ตัดละ ทีก็โยนให้ปลา คือเมาะมานิด กล้วยไข่มันหวาน นะคะ ครบ 3 นาทีแล้ว โอเค เดี๋ยวลง YouTube ให้ชม ใครที่ไม่เคยเห็นแต่ละสายพันธุ์ ของแท้ของจริง 100% 1000% ล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ หรือเมาะมานิดจ้า บ๊ายบาย